สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับ มาดูแนวทางของข้อสอบ Cloze Test ของ CU-TEP ในปี สองพันยี่สิบสอง นะครับว่าความยากง่ายจะเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็มาดูกันคำถามนะครับยังคงเป็น สิบห้า ข้อนะครับ โดยที่แบ่งเป็นข้อ grammar และคำศัพท์นะครับ ข้อ grammar ง่ายมากเลยเวลาดูคือว่า choice เขาจะหน้าตาคล้ายกันมากอย่างข้อสามครับ realize เติม ed ing แบบ verb ช่องหนึ่งแบบเติม s อ่า อย่างนี้จะเป็น grammar นะครับ เราก็ใส่ไปเลย ที่เหลือก็จะเป็นคำศัพท์ครับ ง่ายๆเลยอย่างข้อ หนึ่ง ข้อ สอง อันนี้เป็น vocab นะครับคำศัพท์คือ สี่ choice จะหน้าตาไม่เหมือนกันนะครับผม โดยมีทั้งหมด สิบห้า ข้อ ของจริงเขาจะไม่ได้แบ่งแบบเป็นย่อหน้าแล้วก็มี สี่ ข้อแบบนี้ไม่ใช่นะครับ ของจริงจะแบบโจทย์ครบ passage แล้วก็ สิบห้า ข้อเรียงกันเป็นคำถาม แต่ว่าเพื่อความง่ายต่อการอธิบายนะครับ เราเลยขอแบ่งเป็น สี่ วรรคตอนเนอะ แบ่งเป็น สี่ พารากราฟแล้วกันนะครับผม อ่ะมาดูกัน เขาบอกว่าอันนี้จะเกี่ยวกับอะไร Say the word advertising to someone and the immediate image will spring to mind. เมื่อคุณพูดคำว่าโฆษณา advertising คือโฆษณา ถูกไหม ให้กับใครบางคน สิ่งแรกภาพแรกที่ปั๊บขึ้นมาในหัวเลย immediate ว่าทันที คือภาพแรกที่ขึ้นหัว ขึ้นมาในหัวเราคือเลย billboard อ่า ป้ายโฆษณาตาม นั่นแหละ ตามตึกตามทางด่วนเงี้ย television ads ads ในที่นี้คือ advertising นะครับ โฆษณาทางโทรทัศน์โทรทัศน์ buses อ่า คือรถเมล์ก็จะมีโฆษณาติดอยู่ตามข้างรถเมล์ถูกไหม banner flyers shoved under your nose and the list go on เอาง่ายๆคือพูดไปก็ไม่มีวันจบอะโฆษณาแบบ มีทั้งแผ่นพับแจกตรง บี ที เอส หรือว่าเราไปห้างเงี้ย ในร้านค้าก็แจกคูปองแจกอะไรมาใช่ไหมข้อหนึ่งมาแล้ว advertising is um, in modern society โฆษณานั้นอะไรสักอย่างในสังคมยุคปัจจุบันสังคมโมเดิร์น ทีนี้เราจะแบบ อ้าวแล้ว เราจะรู้ได้ยังไงอะแต่ว่าจริงๆเขามีใบ้มาแล้วครับนิดนึงเขาใบ้ตรงนี้ว่า นะ the list go on เนี่ย คือมันมีเยอะแยะมากมายเต็มไปหมดเลยเนี่ย มันมีหลาย คุณจะดูทีวี คุณจะขึ้นรถเมล์หรือว่าคุณจะอยู่ตรงไหน มันก็เต็มไปหมดเลย ดังนั้นเต็มไปหมดเลยเนี่ย มีไหม จริงๆคำนี้น่าใช้คำว่า everywhere เนอะ advertising is everywhere แต่แบบไม่มีคำนี้ไง มันไม่มี expensive expensive นี่ไม่น่าใช่ตัด choice ก่อน expensive หรอ ไม่น่าใช่คำว่า scarce คำนี้แปลว่าหายากนะครับ scarce หายาก มันไม่หายากอ่ะ มันเต็มไปหมดเลยอ่ะ ไม่ใช่ละ แล้วคำว่าเต็มไปหมด รอบนี้ดันใช้ศัพท์ยาก ubiquitous ขึ้นต้นด้วยตัว U อ่านว่า U ubiquitous แปลว่ามีทุกหนทุกแห่ง แปลว่า everywhere โอ้โห ศัพท์นี้แบบ ผมรู้จักศัพท์นี้เมื่อแบบตอนผมอ่านนิยายด้วยนะ ผมไม่ได้เรียนมาในมหาลัยด้วยนะ มันไม่ใช่ศัพท์ปกติอะคุณมันเป็นศัพท์แบบนิดนึงอะ <laughs> คิดดูผมอ่านเจอในนิยาย กรณีถ้าเจอศัพท์ยากแบบนี้ก็ไม่เป็นไรนะ ตัด choice แล้วก็เอานะสัก choice หนึ่งนะครับผม คงไม่ได้แปลทุกอันเนอะอ่ะเขาบอกว่าโฆษณานั้นมีทุกที่ทุกหนแห่งเลย และถามข้อ สอง many people have some understanding of the power it wields over every everyday choice หลายคนก็มีความเข้าใจว่าเออมันมีมันมีอำนาจอะมันมีอิทธิพลกับการเลือกตัดสินใจของเราในการจะซื้อของ แค่เข้าเซเว่นอีเลฟเว่นก็ต้องเลือกแล้วแบบจะกินขนมยี่ห้อไหนอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม and เอ่อคือประโยคแรกยังไม่สามารถตัดสินได้ว่าตกลงข้อ สอง จะตอบอะไรเนี่ย ยังไม่รู้เลยเนี่ย หลายคนก็เข้าใจว่ามันมีอำนาจต่อการตัดสินใจของเรา แต่ว่าดูตรงนี้นะมันมีเครื่องหมายคอมมานะ การมีคอมมาแปลว่าประโยคถัดไปจะเป็นตัวตัดสินละ few few ว่ามีน้อยนะครับ ไม่กี่คนที่เราเราอ่าน choice สามก่อนได้เลยอะ realize แปลว่าตระหนัก ไม่กี่คนที่ตระหนักถึงความแตกต่าง nuance อันนี้ก็ศัพท์ยากอีกละ ความแตกต่าง ทำไมไม่ใช้คำว่า different เนอะจะได้ง่ายๆ ความแตกต่างเล็กน้อยด้วยนะ nuance จะมีมีเพียงน้อยคนนักที่จะเข้าใจความแตกต่างของ advertising that แล้วก็ choice สี่ cause it to be so effective ทำให้มันได้ผลมาก คือมันต่างมากนะครับ ไม่ใช่ไม่ได้ต่างมาก หลายคนก็เข้าใจว่ามันมี มันมี power แหละ ในการทำให้เราตัดสินใจเลือกซื้อต่างๆ เอ่อ แต่ก็น้อยคนนะ คือตรงนี้อ่ะความแย้งอยู่นี้ many ประโยคแรกขึ้นด้วย many มีหลายคนที่เข้าใจ แต่น้อยคนนักที่จะแบบว่าตระหนักถึงความแตกต่างอันเล็กน้อยนี้ ซึ่งทำให้โฆษณามีผลต่อการตัดสินใจของเรา many กับ few มากกับน้อยขัดแย้งกัน ดังนั้นตัวเชื่อมอันเนี้ยมันต้องขัดแย้งกัน และขัดแย้งกัน มี สองตัวระหว่าง however กับ while แต่ว่าคำว่า while เหมาะสมกว่านะครับ ในขณะที่หลายคนเข้าใจแต่ก็น้อยคนนักจะรู้ถึงความแตกต่างที่มันทำให้มี effective อะไรอย่างเงี้ย คือ however ไม่ได้เพราะว่ารู้ไหมถ้าคุณเอาถ้าแปลง่าย คุณจะเอาคำว่าอย่างไรก็ตามขึ้นมาอย่างเงี้ยมันตลกไง อย่างไรก็ตามหลายคนแต่ก็น้อยคนนักมันไม่ได้ มันต้อง while นะครับ while แปลว่าในขณะที่นะครับ ก็เชื่อมความแตกต่างได้เหมือนกันนะคำว่า while นะครับ few อ่ะ มาดูตรงนี้ดีกว่าข้อ สาม few น้อยคนนักที่จะตระหนัก ทีนี้มันจะใช้ tense ไหนล่ะ เติม ed ไหมหรือไม่เติมหรือเติม s เราดูได้เลยว่า ข้อนี้ครับเขามาด้วย present tense กันตลอดเลย ตั้งแต่คำว่า is ถูกไหม advertising is ตรงนี้ใช้คำว่า have present tense กันมาตลอดเลยเนี่ยนะครับ will เติม s เราไม่ต้องแปลว่า will แปลว่าอะไร choice นี้ยังไงก็ต้อง present tense ตัด past tense ไปก่อน ตึ้ง แล้วก็ ing ing อยู่มาตาม Phil เลยไม่ได้ Phil ในที่นี้เป็นประธานนะครับ ตอนนี้ Phil เป็นประธานละ Phil ทำหน้าที่เป็น subject อ่ะเป็นประธาน ประธาน Phil แต่ประธานคำคำว่า Phil มีความหมายเป็นพหูพจน์พอมีความหมายเป็นพหูพจน์ปุ๊บกริยานะครับ จะต้องไม่เติม s เพราะ Phil เป็นพหูพจน์ไงนะกริยาไม่เติม s ตัด s ทิ้งก่อน ปึ้งคำตอบได้แล้ว realize นะครับ มีน้อยคนนักที่จะรู้ซึ้งถึงความแตกต่างของโฆษณา that cause it to be effective อ่ะ ในเมื่อ present tense กันมาหมด ตรงนี้ choice สี่ยังไงก็ต้อง present tense ถ้า present tense ตัด choice แรกทิ้งเพราะเติม ed เป็น past tense ทีนี้เอาละสิอ่ะตัด ing ไม่ได้ เหลือ cause กับ is cause that cause ถามว่า อ๋อ จริงๆ ตรงเนี้ย ประธานของคำเนี้ย ของคำว่า cause เนี่ย คือคำนี้นะ เนี่ย ความแตกต่างนะ nuances ความแตกต่าง แล้วเติม s ด้วยนะ ความแตกต่างมีหลาย ความแตกต่างหลายอย่าง ถ้าเติม s เป็นพหูพจน์ใช่ไหม เป็นพหูพจน์ is ไม่ได้ ตัด is ทิ้ง นี่เลย ปึ้ง ตอบสองนะครับ cause ทำให้มันมีประสิทธิภาพมากในการโฆษณาชวนเชื่อพวกเรานะครับ แค่พารากราฟแรกก็ต้องคิดหลายหลายตลบแล้วเนอะคือมันต้องรู้ว่าว่า Phil แปลว่าอะไร แล้วต้องรู้ด้วยว่า Phil เป็นพหูพจน์ คือสามกับสี่มันจะลิงก์กันเลยว่าถ้าไม่รู้ว่า Phil เป็นพหูพจน์มันจะไปต่อไม่ได้ ก็ถือว่าแบบโหดเหมือนกันนะเนี่ยนะครับอ่ะไปดูต่อ เขาบอกว่า language is the ultimate power in advertising ภาษาภาษาที่ใช้คือมีอำนาจสูงสุดเลยในโฆษณานะจะชวนเชื่อได้แค่ไหน A strong company name and tagline can make or break the product นะครับ ชื่อบริษัทที่แข็งแรงนะคือชื่อมันเด่นมันจำง่าย and tagline ก็ tagline คือแบบสโลแกนของบริษัทเนี่ย จะสร้างหรือจะทำลาย product ก็ได้นะครับ มีหลายบริษัทที่แบบตั้งชื่อมาแล้วมันมันไม่รอดอะ <laughs> ฟังแล้วแบบมันไม่ได้เนอะอ่ะ with the อะไรไม่รู้ของ social media and web สองจุดศูนย์ the written word more prominent than ever prominent แปลว่าเด่นชัดโดดเด่นนะครับ ถ้าเราดูอย่างเงี้ย choice ข้อ ห้า มันน่าจะแปลว่าการมีอยู่การเกิดขึ้นของโซเชียลมีเดียถูกไหม การมีอยู่การเกิดขึ้น เอ่อ การมีอยู่การเกิดขึ้น การถือกำเนิดเกิดขึ้นใช้คำนี้ครับ advent การเกิดขึ้น หรือการสร้างขึ้นมาแบบ อะไรที่มันมีการสร้างขึ้นมาใหม่เขาเรียกว่า advent นะครับผม แล้วก็ อ่า renovation นี่ตัดทิ้งก่อนตอบอะไรก็ได้อย่ามา renovate อันนี้ปรับปรุง อันนี้ปรับปรุงตึก ปรับปรุงตึกห้องนอนห้องน้ำร้านอาหารเขาใช้คำว่า renovate นะครับผม แล้วก็เขาบอกว่าข้อ หก the written word ทีนี้ต้องการ verb แล้ว become became อ่ะเมื่อกี้เราบอกมาตลอดว่า ข้อนี้ยังไงก็ต้อง present tense พอ present tense มาใน paragraph แรกแล้วเนี่ยอย่างตรงนี้ใช้ is ถูกไหมตรงนี้ใช้ can เอา present tense กันหมด เพราะฉะนั้น choice ที่ หก ยังไงก็ต้องเป็น present tense จะเป็น tense อื่นไปไม่ได้ present tense ตัด choice past tense ก่อน became เป็น past tense was เป็น past tense อ่ะ เหลือระหว่าง become กับ has become present tense ทั้งคู่ แต่มันมีความแตกต่างครับ ตรงนี้เล่นพหูพจน์กับเอกพจน์อีกละ The written word word ในในที่นี้ทำหน้าที่เป็นเอกพจน์ ถ้าตรงนี้ written word เป็นเอกพจน์กริยาต้องเติม s ถ้าเป็น verb ช่องหนึ่งนะ แต่ become ตรงนี้ไม่เติม s ทำให้ become ตกรอบไปนะครับ ทำให้ choice นี้ has ถูกเลย has become เพราะ has เป็นกริยาในรูปเอกพจน์ โอเคไหมเหมือน passage นี้เล่นเอกพจน์พหูพจน์เยอะเหมือนกันเนาะอ่ะนะครับเลยตอบ สี่ ข้อความที่เราเขียนคำที่เราเขียนลงไปนั้นเลยมีความโดดเด่นมากกว่าที่เคยนะครับ มากกว่าที่เคยมีมาในประวัติศาสตร์ People are reading on social media คนนั้นอ่านโซเชียลมีเดียเอาก็ใช่ไง แล้วทำไมต้องการอะไรอีกอะคือแบบข้อเจ็ดข้อเจ็ดต้องการอะไรจากเรา ก็อ่านรู้เรื่องแล้วไง ก็คนคนกำลังอ่านโซเชียลมีเดีย um although it uh, although not in the conventional sense ตรงนี้ไม่มีเป็นถึงแม้ว่าจะไม่ได้อ่านแบบปกติแล้วก็ตามนะครับ แต่ว่า but conventional แปลว่าอ่านแบบดั้งเดิม คือไม่ได้อ่านแบบตอนอ่านหนังสือพิมพ์แล้ว ตอนนี้เราตอนอ่านโซเชียลมีเดียคุณไม่ได้อ่านเหมือนสมัยก่อนที่คุณอ่านหนังสือพิมพ์ but with such a text-based form of media dominant นะ แต่ว่าเต็มไปด้วยสื่อเลย เต็มข้อความ ข้อความส่วนใหญ่เป็นข้อความโฆษณาอืม advertise เอาแค่นี้ก่อน แล้วข้อ เจ็ดยังไงดีอ่ะต้องแปลแล้วล่ะ คนอ่านโซเชียลมีเดียยังไงดี ข้อ A immediately คนอ่านโซเชียลมีเดียทันที ก็แปลกอยู่เนาะ หรือว่า B boy constant ข้อ สอง constantly คนอ่านอย่างต่อเนื่อง เออ อันนี้เป็นไปได้ เพราะคนอ่านทุกวันไง choice สาม คนอ่าน temporarily คนอ่านแบบชั่วคราว อันนี้ไม่น่าใช่ละ เป็นยังไงอ่านชั่วคราวงง choice สี่ตัดตัดทิ้งเลย คนอ่านแบบโชคไม่ดี มามามาไม่รู้เรื่อง ด้วยความหมายนะครับ constantly ได้เลย คนอ่านอย่างต่อเนื่อง คืออ่านทุกวันเลย คนอ่านโซเชียลมีเดีย Facebook ไอ จี อะไรพวกนี้อย่างต่อเนื่องนะครับ แล้วก็ตอนนี้มันเป็น แล้วมันเป็น มันเป็น text based form คือโฆษณาโดยใช้คำคำพูดเนาะที่เขียนบนโซเชียลมีเดีย um, text based form of media and the way in which and the way แล้วก็วิถีทางซึ่งมัน อะไรสักอย่าง วิถีทางซึ่งมันทำอะไรที่ทำให้ชีวิตพวกเราได้เปลี่ยนไป วิถีทางซึ่งมัน มันคงไม่โจมตีหรอก choice สี่อ่ะ เราดูข้อ แปด อยู่นะครับ attack นี่แรงไปนิดนึงนะ มาโจมโซเชียลมีเดียโจมตีเราเลยเหรอ มันด่าเราเหรอ ไม่น่าใช่ เอ่อขโมยเราเหรอ ขโมยชีวิตเราเหรอ มันก็แปลกๆอยู่นะ ใช้คำนี้ครับ เฉลยก็บอกว่า enable เออขอโทษครับ inhabit ปกติ inhabit แปลว่าอยู่อาศัย แต่ในที่นี้น่าจะแปลว่าครอบงำ คือตอนนี้มันมามาฝังรากครอบงำอยู่ในชีวิตเราอ่ะ มันเหมือนกับมันอยู่ในชีวิตประจำวันเราแล้วอะอ่านะ ซึ่งมันโฆษณาตอนนี้มันฝังอยู่ในชีวิตเราแล้วมันเปลี่ยนแปลง มันเปลี่ยนแปลงชีวิตเราไปด้วยนะครับผมใช้คำว่า inhabit แล้วก็ once มาดูข้อ เก้า ต่อเนาะเก้า สิบสอง once ทันทีที่ advertising was um, to the generic an advert on on a bus, a thirty second commercial, a half page in a newspaper นะครับ ครั้งหนึ่ง ครั้งหนึ่ง อ๋อ ในที่นี้แปลว่าครั้งหนึ่งขอโทษที เพราะว่าต้องดูคำว่า was once เนี่ยแปลได้สองอย่าง แปลว่าครั้งหนึ่งก็ได้นะครับ คืออดีตกาลคุณเคยดูหนังดิสนีย์ไหม Once upon a time ครั้งหนึ่งคือในอดีต อ่า ในที่นี้แปลว่าครั้งหนึ่ง ครั้งหนึ่งโฆษณาเคยเป็นแค่โฆษณาบนรถเมล์เป็นโฆษณา สามสิบ วินาที ทีวี commercial คือโฆษณาทีวี หรือว่าเป็น half page เป็นครึ่งหน้าหนังสือพิมพ์ ครั้งหนึ่งมันเคยเป็นแค่สิ่งเหล่านี้เคยเป็น เป็นแค่สิ่งถูกจำกัดดีกว่า มันแปลว่าถูกจำกัด confine แปลว่าจำกัด ถูกจำกัดขอบเขตว่าโฆษณาคือสิ่งเหล่านี้ โฆษณาจะต้องอยู่ในรูปแบบนี้เท่านั้น แปะอยู่บนรถบัส อยู่บนทีวี หรือในหนังสือพิมพ์อะไรอย่างเงี้ยนะครับผม These were แล้วโฆษอ่า these were wide reaching และสิ่งเหล่านี้ที่ว่ามาโฆษณาบนรถบัส โฆษณาบนหนังสือหนังสือพิมพ์ทีวีนั้น มันเข้าถึงคนได้เยอะก็จริง เพราะสมัยก่อนทุกคนดูทีวีถูกไหม wide reaching คือเข้าถึงคนได้กว้าง แต่มันก็ไม่ได้ specific นะ มันไม่ได้เฉพาะกลุ่ม คือทุกคนดูทีวี แต่ว่า ถ้าคุณอยากจะเจาะตลาดที่แบบเป็นวัยรุ่น หรือว่าเป็นเด็กอย่างเงี้ย หรือว่าเป็นผู้หญิงโดยเฉพาะ มันก็ไม่ได้เฉพาะกลุ่ม เพราะฉะนั้นเนี่ยใช้คำว่า but มันกว้างแต่มันไม่เฉพาะกลุ่ม ถามว่ารู้ได้ไงว่ามันต้องใช้ว่า but คุณสังเกตตัวนี้คำว่า not มันเป็นปฏิเสธครับ มันกว้างมันดูกว้างเนาะแต่แบบมันมันไม่เฉพาะกลุ่ม แต่ตอนนี้ now อ่ะเมื่อก่อนมันกาลครั้งหนึ่งใช่ไหมตอนนี้ด้วยโซเชียลมีเดียเปลี่ยนละ advert are much more powerful โฆษณานั้น มีพลังมากขึ้น มีประสิทธิภาพมากขึ้น เพราะว่าอะไร ตอนนี้คุกกี้กับ จี พี เอส คุณเป็นไหมผมเป็นเลยอะคุยเรื่องอะไรกับเพื่อนไม่รู้อะแบบอยากกินช็อกโกแลตผ่านไปหนึ่งนาที Facebook เด้งโฆษณาช็อกโกแลตขึ้นมาทันที โดยที่เราแบบ ไม่เคยพิมพ์คำนี้เลยวันในอาทิตย์ที่ผ่านมา อยู่ๆโฆษณาช็อกโกแลตเด้งขึ้นมาหน้าจอได้ยังไง มันมีตัวจะดักจับเสียงแน่นอนอะหรือบางทีพิมพ์ไลน์กับเพื่อนอะอยากกินลูกชิ้นปลาพิมพ์ในไลน์นะ แต่ Facebook กับ ไอ จี เด้งงงมากเขาลิงก์กันนะครับคุกกี้ก็คือตัวเนี่ยตัวตัวดูดูว่าเราอะอ่าคุกกี้นี่ไม่ใช่คุกกี้ที่เรากินนะคุกกี้คือตัวที่ติดตามเราเว็บไซต์ว่าเราไปท่องเว็บไหนบ้างอะ จี พี เอส คุณคุณกด จี พี เอส ไปร้านอาหารน่ะแล้วร้านนั้นขายขายกุ้งเผาอะทีนี้แหละโฆษณากุ้งเผามาแน่แหละเพราะเขาลิงก์กันหมดไง Google อะไรพวกนี้ลิงก์กันหมดนะอ่ะ track นี่ข้อ สิบเอ็ด ถามแกมา track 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 is track ใครเป็นประธานกันแน่ของคำว่า track ใครเป็นประธานคำว่า track เราต้องดูก่อน ประธานเขาคือคำนี้ครับ ประธานคือคำว่า adverts อ่าโฆษณา adverts are much more powerful นะครับ แล้วก็ track location both online and offline to target you and your habit อ่าเพื่อตั้งเป้ามาที่เราว่านิสัยเราชอบเช็คอินที่ไหน ถ้าชอบเช็คอินคาเฟ่เตรียมตัว คาเฟ่เด้งบน Facebook ตลอดเวลา อ่ะ ประธานเป็นพหูพจน์ advert กริยาจะต้องไม่เติม s ถูกไหมครับ มันเติม s ไม่ได้มันเป็นพหูพจน์ อ่ะ เราต้องหา verb ที่เป็นพหูพจน์ งั้นเราตัดเอกพจน์ออกก่อน ตัด is ทิ้ง ตัด track เติม s ทิ้ง เหลือ tracks กับ are track ทีนี้โฆษณา อ๋อไม่ใช่ พูดผิด ประธานไม่ใช่โฆษณาขออภัย ขออภัย ประธานไม่ใช่โฆษณาขออภัยครับ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ ประธานคือคำนี้ ประธานคือคุกกี้กับ จี พี เอส เอาใหม่ อ่ะ ประธานคือคุกกี้กับ จี พี เอส track location เรา คุกกี้กับ จี พี เอส สองอันนี้ยังไงก็เป็นพหูพจน์ ยังยืนยันคำเดิมว่าต้องเป็นพหูพจน์ เพราะคุกกี้เป็นหนึ่งเป็นหนึ่งเป็นหนึ่งอัน จี พี เอส เป็นอีกหนึ่งอัน แล้วมัน track เราเอง ต้องอยู่ในรูปนี้ครับ track คือเป็น active voice เป็นพหูพจน์และเป็น active voice มันตาม track เรา มันไม่ได้ถูก track นะ เราอะถูก track ถ้าใช้ถ้าใช้แบบนี้ครับเอ่อมันจะเป็น passive ถ้าเป็นแบบนี้มันจะเป็น passive voice เพราะว่ามันเป็น verb to be บวก verb ช่อง สาม ไม่ได้ cookie กับ จี พี เอส track เราเขาทำเอง ดังนั้นต้องมาใน active voice นะครับ แบบ track choice ที่ หนึ่ง The power of ad power of advert becomes that much stronger นะครับ ทีนี้พลังของการโฆษณานั้น strong กว่าเดิมมาก when it is personally สักอย่าง to your own daily life เพราะมันติดกับชีวิตประจำวันเราแล้ว คุณเช็คอินที่ไหน เขารู้ คุณซื้อของอะไรบน Shopee กับ Lazada เขารู้ ทีนี้แหละแรงแล้วแหละ เพราะโฆษณายิงถูกตัวแล้วว่าเนี่ยคุณชอบสิ่งนี้นะครับ choice สิบสอง attach แบบไหน ตัดอันนี้ก่อน choice สี่ attachment นี่ไม่ใช่ อันนี้ส่งอีเมล เราไม่ได้ส่งอีเมลนะครับนะ โฆษณาถูกผูกติดกับชีวิตประจำวันของเราถูกผูกติด it ในที่นี้คือโฆษณา มันถูกผูกติด it is มันต้องบวก verb ช่อง สาม เติม ed มันจะต้องอยู่ในรูป passive voice โฆษณาถูกผูกติด ถูกส่งมา ถูกไหมถูก จี พี เอส cookie ส่งมาให้ติดกับชีวิตเรา passive voice งั้นตรงนี้ต้องเป็น attach เติม ed นะครับผม อ่า ถูกผูกติดมากับชีวิตเรานะครับ แล้วก็มาดู สาม ข้อสุดท้ายกัน เขาบอกว่า in having this more strategy ในการที่จะมียุทธวิธี strategy คือวิธียุทธวิธี วิธีการ how advert are represent and portray must be smarter than ever before ในการใช้ยุทธวิธีนี้ ยุทธวิธีที่แบบส่งโฆษณามาแบบเหมือนกับตามชีวิตเราอะส่งคุกกี้กับ จี พี เอส ตามเราอะรู้หมดเลยว่าเราทำอะไรอะ strategy นี้วิธีนี้มันต้องเป็นวิธีที่แบบ มันค่อนข้างลุกล้ำความเป็นส่วนตัวเหมือนกันเนาะใช้คำนี้ครับ invasive คือบุกรุกลุกล้ำคือลุกเลย เรา search คำไหน เราพิมพ์คำไหน เราเช็คอินที่ไหนเขาลุกล้ำมาเลย เออ มันจะไม่ใช่ informative informative คือให้ข้อมูลเฉยๆ แต่ว่าอันนี้มันถูกผูกติดมากับชีวิตเราก็ต้องเป็น invasive นะครับผม อ่ะ how advert are represent วิธีที่เขาจะนำเสนอโฆษณาแล้วแล้วแบบทำภาพ portrait จะต้องฉลาดกว่าเมื่อก่อนนะจะต้องโฆษณาแบบเนียนๆเนาะ an advert isn't ตอนนี้โฆษณานะครับ ไม่ได้ social media profile เขาบอกว่าต้องต้องต้องฉลาด smarter กว่า smart ใช่ไหมมาแบบฉลาดนะ เพราะฉะนั้นมันจะต้องไม่ใช่แบบมาโฆษณาแบบ มาโฆษณาแบบเขาเรียกอะไรโฆษณาแบบทื่อๆอ่ะ มันไม่ได้อ่ะ มันต้องมามาในรูปแบบนี้ it is try it is trying to help you มันต้องมาในแบบรูปแบบช่วยคุณ อ่า บอกว่าเนี่ย เหมือนผมอ่ะ ผมผมผมเป็นคนหาผมเป็นคนหาสบู่รักษาสิวใช่ไหมโฆษณาก็จะแบบว่า ก็จะเด้งมาเลยบอกว่าโฆษณาสบู่บรรดาสบู่ต่างๆที่รักษาสิวได้เขาบอกว่าเอ้าคุณมีปัญหากับสิวไหมอะไรอย่างเงี้ยบนใบหน้าบนอะไรอ่ะ ตรงไหนก็ได้ที่แขนที่ขาบางคนก็เป็นสิวที่แขนอะไรอย่างเงี้ยก็แบบว่า เนี่ยสบู่ก้อนนี้ช่วยคุณได้ทำจากสารสกัดจากธรรมชาติ คือมันจะแบบมาเหมือนจะมาช่วยเราไงเออมันต้องมาแบบเนียนๆต้องมาแบบฉลาดฉลาดเพราะฉะนั้นเนี่ย มันจะมาลุกล้ำความเป็นส่วนตัวเราไม่ได้ ลุกล้ำใช้คำนี้ violate ลุกเออมันจะคล้ายๆกับคำแปลละเมิดมัน แปลคล้ายๆกันนะ คล้ายๆนะในทางเดียวกัน violate แปลว่าละเมิดหรือฝ่าฝืน จริงๆมันใช้กับการการคำนี้ violate เป็นคำที่ใช้กับการฝ่าฝืนกฎกฎหมายกฎระเบียบ ข้อบังคับของสถานที่นั้น แต่ว่าในที่นี้มันสามารถแปลได้ว่ามันมันไม่ได้ลุกมันลุกล้ำเนี่ยมาบุกมาละเมิดอะไรโปรไฟล์ของเรา แต่ว่ามาในรูปแบบที่แบบว่ามาช่วยเรานะ อ่า ถูกไหมเพราะว่าเราเราเราเป็นคน search สิ่งเหล่านี้นี่เขาก็มาช่วยเรานะครับ หรือว่าถ้าดูอ่านจริงๆในวงเล็บไม่ต้องอ่านก็ได้นะ เขาบอกว่าอย่างน้อย at least มันเป็น message ที่พยายามจะแสดงภาพให้ออกมาเป็นอย่างนั้นว่ามาช่วยเรานะ จริงๆก็จะขายของอะแหละ เขาบอกว่า in this sense ถ้าพูดในแง่นี้ the language needs to be much more ถ้ามันจะมามาแบบขายของแบบเนียนๆมาช่วยเรานะ มันก็จะต้องมาแบบ more than previous era มาแบบ era แบบว่ายุค มันจะต้องมาแบบเนียน ต้องมาแบบดี ข้อความภาษามันต้องดี มันไม่ใช่แบบมาถึง สมมติสบู่ สบู่ สมมติว่าสบู่รักษาสิว มันจะมาถึงแบบ สบู่รักษาสิว ส่วนผสมเป็นมะขามสกัดก้อนละสามร้อยยี่สิบบาท แบบนี้ไม่ได้แล้วจ้ะ แบบนี้ไม่มีใครซื้อแล้ว อันนี้โฆษณาตรงไป มันต้องมาแบบ เข้าใจไหมแบบล้ำลึกอ่ะ เออ แบบว่าคุณกำลังมีปัญหาสิวฝ้าไหม อ่า มันต้องแบบกล่าวถึงปัญหาก่อน แล้วแบบทางแก้ ไอ้ราคาเก็บไว้ทีหลัง ดังนั้นภาษามันต้องมีความสวยงาม มีการคิดมาแล้ว ความสวยงามกลั่นกรองมาแล้ว ใช้คำนี้ครับว่า refine คือคัดมาแล้ว มีการทำให้สวยงาม refine มันจะแปลว่าทำให้สวย ถ้าเป็นภาษามันจะว่ากลั่นมาแล้ว คิดมาแล้ว แบบไม่ใช่ภาษาแบบตรงๆอ่ะ อ่า นะครับ direct นี่ไม่ได้ direct นี่คือขายของนะครับ obvious ก็ไม่ได้ภาษาคือแบบชัดเจน ถ้ามา obvious คือคุณเขาจะแบบอย่างที่ผมบอกอะสบู่สามก้อน ซื้อสามแถมหนึ่ง อันนี้ขายของแบบแรงๆเลยไม่ได้มาช่วยเรา แต่ว่า paragraph นี้คือเน้นถึงว่ามาช่วยเราโฆษณาแบบเนียนๆว่าเนี่ยมาช่วยเรามา help you เนี่ย help you นะครับ ก็เป็นประมาณนี้ ก็เอ่อเรื่องโซเชียลมีเดียเคยออกเป็น cloze test บ้างเหมือนกัน ถึงแม้ว่าจะไม่บ่อย แต่ว่ามาเรื่อยๆ มันจะมาเป็น reading อะไรอย่างเงี้ยนะครับสำหรับใครที่รู้สึกว่าศัพท์บางรอบยากเกินไป คือบางคำมันอาจจะยากเกินไป ก็ไม่เป็นไรก็ก็คือเดาแล้วไปเลย เอาคำแนะนำมีแค่นี้ เพราะว่าอะไร นี่แค่ cloze test reading ยังรออยู่ห้า passage ดังนั้นในห้องสอบเนี่ยทำได้ สามสี่ ข้อผมก็ถือโอเคนะ ผมว่าโอเคนะ เพราะว่า หกสิบ ข้อเราคงไม่ได้เก็บตรงนี้หมดแบบ สิบ สิบสี่ สิบห้า ข้อหรอกครูโตโน่ก็ทำไม่ได้ แต่ว่าให้ดูทรงว่า เออ บางข้อมันพอตัด choice ได้ มันพอแปลออกอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับ